การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมลของสารเคมี วัสดุอุปกรณ์และสารเคมี 1. โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต 2. สารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.50 โมลต่อลิตร 3. ลูกโป่งขนาด 10 นิ้ว 4. ขวดรูปกรวยขนาด 125 มิลลิลิตร 5. กระดาษชั่งสาร 6. กรวยกรอง 7. ช้อนตักสาร 8. บีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร 9. กระบอกตวงขนาด 50 มิลลิลิตร 10. หลอดหยด วิธีทดลอง 1. นำลูกโป่งจำนวน 3 ลูกมาตรวจสอบว่าไม่มีลูกรั่ว 2. ชั่งสารโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต
I want to talk to you.
ตามปริมาตรที่กำหนดให้คือ 0.10 กรัม 0.50 กรัม และ 1.00 กรัมค่ะ
Still love you.
จากนั้นเทสารโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตใส่ลงในลูกโป่งแต่ละหมายเลขผ่านกรวยกรองจนหมดค่ะ 3. ใช้กระบอกตวงขนาด 50 ml ตวงสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.50 โมลต่อลิตร ปริมาตร 50.0 ml ลงในบีกเกอร์ขนาด 250 ml ลงในขวดรูปกรวยแต่ละขวดค่ะ
Hey.
ไล่อากาศในลูกโป่งที่เตรียมไว้ในข้อ 2 จากนั้นครอบปากลูกโป่งเข้ากับปากรูปกรวยในข้อ 3 แล้วเขย่าลูกโป่งให้โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตทั้งหมดตกลงมาทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกในขวดรูปกรวยเขย่าขวดรูปกรวยเพื่อทำให้ปฏิกิริยากันอย่างสมบูรณ์ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และเปรียบเทียบปริมาตรลูกโป่งทั้ง 3 ลูก
Hey.
ตารางการทดลอง จะเห็นได้ว่าลูกโป่งที่ 3 มีแก๊สมากกว่าลูกโป่งที่ 1 และที่ 2 ตามลำดับ สรุปผลการทดลอง ที่อุณหภูมิและความดันคงที่ ปริมาตรของแก๊สขึ้นอยู่กับจำนวนโมลของแก๊ส โดยแก๊สที่มีจำนวนมากกว่าปริมาตรมากกว่า จัดทำโดย นายทิติศักดิ์ ธนาดิต นางสาวพิชยา หัสกัน นางสาวจุฑามาศ ชัยคุณ นางสาวดรัณพร อินจันทร์ นางสาวอนาธิกา ไต่ตาม